สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะคะอาจารย์จะมาแนะนำวิธีการทำข้อสอบย่อย วิชาพลังงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมค่ะสำหรับเนื้อหานะคะในข้อสอบย่อยอันนี้ก็จะอยู่ที่บทที่ 3 กับบทที่ 4 นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของพลังงานนะคะ ประโยชน์ของพลังงาน พลังงานทดแทน แล้วก็ทรัพยากรค่ะ นักศึกษาสามารถกลับไปดูนะคะคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ คลิปล่าสุดที่อาจารย์ส่งให้นะคะ ก็ในตัวข้อสอบก็จะมีคำถามและให้นักศึกษาตอบคำถามนะคะ อธิบายมาพอสังเขปนะคะ ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ และส่วนในตอนที่2นะคะ อาจารย์จะให้พวกเราเนี่ยตอบคำถามท้ายบทในหนังสือนะคะ อยู่ประมาณหน้า 97 นะคะ 98 เนาะเปิดไปดูโจทย์นะคะที่เป็นข้อกากบาทนะคะ วิธีการทำนะคะคำตอบก็คือให้นักศึกษาอ่านโจทย์ข้อ1คำถามว่าอะไรนะคะ สมมุติเราตอบข้อกอไก่เราก็เขียน 1กอไก่แบบนี้เลยนะคะ ข้อ 2 คอควาย ข้อ 3 งองูแบบนี้ให้อาจารย์เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์มาให้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้นักศึกษาทุกคนนะคะ โชคดีในการสอบครั้งนี้ค่ะ